สวัสดีค่ะท่านผู้บริหารศึกษานิเทศและก็คุณครูทุกท่านนะคะอาทิตย์ที่แล้วทางโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยก็ได้นำเสนอบรรยากาศนะคะงานสัมมนาวิชาการครบรอบ10 ปีบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกับการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รับชมผลงานนะคะของคุณครูระดับประถมวัยค่ะอาทิตย์นี้เราก็อยากจะมานำเสนอผลงานของเด็กระดับประถมศึกษานะคะรวมไปถึง พูดถึงแนวทางการดำเนินงานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษานะคะขอเกริ่นให้ทราบนิดนึงนะคะโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษาเนี่ยได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 ค่ะแล้วก็ในระยะเวลาที่ผ่านมานะคะมีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 1,095 โรงเรียนค่ะในการดำเนินงานที่ผ่านมาของเรานะคะเราเริ่มต้นจากการที่ ไปนำกิจกรรมของบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมวัยนะคะมาวิเคราะห์ให้ตรงกับมาตรฐานและก็ตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับประถมศึกษานะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการ ขยายผลนะคะโดยมีโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยทั้ง 12 แห่งเนี่ยเป็น ตัวแม่ข่ายนะคะในการขยายผลไป 183 เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานะคะเราได้ออกแบบตัวอย่างกิจกรรมนะคะระดับชั้นละ 1 กิจกรรมนะคะให้คุณครูกับเด็กเนี่ยลองไปทดลอง จากการเรียนรู้นะคะซึ่งมุ่งเน้นนะคะการเรียนรู้แบบสืบเสาะนะคะตามแนวทางของโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในส่วนของตัวกิจกรรมเนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยทำโครงงานตามแนวทางของบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะเดี๋ยวเราไปชมผลงานโครงงานที่ได้รับคัดเลือกนะคะผลงานดังกล่าวเนี่ยเป็นผลงานที่โดดเด่นมีการวิเคราะห์ถึงปัญหามีกระบวนการ สืบเสาะเพื่อที่ให้ได้คำตอบของปัญหานะคะขอเชิญไปรับชมได้ค่ะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที
นี่อุ่นกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อกำลังเป่าเยื่อถั่วอยู่น่ะ ดูสิน้ำลายกระเด็นใส่ถั่วไปหมดแล้ว
ใช่เยื่อก็ปลิวฟุ้งกระจายเลอะเทอะแล้วด้วย
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ
เราเห็นรุ่นพี่เขาทำเครื่องแยกเยื่อไว้ นี่ไง
เอะแต่เครื่องนี้ก็ยังแยกเยื่อถั่วไม่หมด 100% นะสิ แถมมีเยื่อถั่วติดตรงพัดลมด้วย แบบนี้เครื่องจะไม่พังเร็วหรอ งั้นเราไปพัฒนากันต่อเถอะ
จากการที่เราสังเกตเยื่อถั่วมีน้ำหนักเบา พอใช้พัดลมเป่า เยื่อถั่วก็ฟุ้งกระจายหมดเลยอะ
ใช่
งั้นเรามาออกแบบเครื่องกันก่อนดีกว่าไหม
ดีเลย พวกเราได้ระดมสมอง สืบเสาะ หาความรู้ วางแผนการทำงาน และดำเนินการโดยมีคุณครูเป็นที่ปรึกษา ได้สิ่งประดิษฐ์ที่ผ่านการทดลอง ใช้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
นี่คือเครื่องที่เราพัฒนาแล้วนะครับ เวลาใช้งาน เทถั่วลิสงคั่วที่บี้เยื่อแล้วลงไปในเครื่องด้านที่ใกล้กับพัดลม เปิดสวิตช์ลมจากพัดลมที่อยู่ด้านบนวนลงมาด้านล่าง และพัดเยื่อหุ้มเมล็ดถั่วลิสงคั่วที่มีน้ำหนักเบาปลิวลอยสูงขึ้น แล้วเคลื่อนที่ไปทางเดียวกับทิศทางที่ลมพัด ให้ตกลงไปในถุงผ้าขาวบางได้อย่างรวดเร็วครับ พร้อมแล้วเปิดสวิตช์เลยครับ หมดแล้วครับ
เร็วมากเลยนะคะ เราใช้เวลาเพียง 16 วินาทีเองค่ะ
และถั่วที่เราได้ออกมาก็จะเป็นถั่วที่สะอาดและไม่มีเยื่อถั่วปนเลยนะครับ
เครื่องที่หนึ่งนะครับ ประดิษฐ์มาจากพัดลมมือถือ และกล่องใส่กระดาษทิชชู่ครับ เครื่องนี้สามารถแยกเยื่อถั่วลิสงได้ 80% เลยครับ แต่เยื่อถั่วลิสงบางส่วนจะไปติดที่มอเตอร์พัดลมทำให้มอเตอร์พัดลมอาจเสียเร็วครับ
พวกเราจึงพัฒนาต่อมาเป็นเครื่องที่2นะคะ โดยเครื่องที่2นะคะ จะใช้กระบอกน้ำทรงสี่เหลี่ยมค่ะ และแบ่งเป็น2ชั้นเพื่อบังคับทิศทางของลมค่ะ เครื่องนี้นะคะ สามารถแยกเยื่อถั่วได้ 100% เลยค่ะ และไม่มีเยื่อถั่วติดตรงมอเตอร์ด้วยค่ะ เครื่องแยกเยื่อถั่วลิสงคั่วนี้นะคะ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอสบู่ใบบางกลิ่นมะนาว และสบู่ใบบางกลิ่นกุหลาบค่ะ
พวกเรามาเก็บใบยางพาราไปทำสบู่ใบบางแทนสบู่ก้อน เนื่องจากสบู่ก้อนพกพาไม่สะดวก และพวกเราจะนำสบู่ใบบางไปใช้ในการอาบน้ำ ล้างมือ สบู่ที่ได้เป็นสบู่ธรรมชาติ 100% ไร้สารเคมี หาง่าย ประหยัด ปลอดภัย รวมถึงหาได้ง่ายภายในโรงเรียนและชุมชนค่ะ ขั้นตอนการทำสบู่ใบบางนะคะ ขั้นตอนการทำใบบาง นำบีกเกอร์ใส่น้ำประมาณ2/3ของบีกเกอร์ นำสบู่ซันไลต์3ก้อนใส่ลงไปต้มพร้อมใบยางสด ต้มในน้ำเดือด3ชั่วโมง จนเนื้อเยื่อใบยางเปื่อย ใช้แปรงสีฟันแปรงใบยางให้เหลือแต่โครงร่างใบ นำโครงร่างใบแช่ไฮเตอร์ล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำไปผึ่งให้แห้ง
นี่ก็จะได้ใบบางที่ทำเสร็จแล้วนะคะ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำสบู่ใบบาง หั่นกลีเซอรีนใส่ลงในบีกเกอร์ นำไปตั้งไฟคนให้ละลาย ใส่น้ำสกัดสมุนไพรแล้วคนให้เข้ากัน นำใบบางมาชุบแล้วตากใบบางให้สบู่แข็งตัว นำสบู่ใบบางมาบรรจุถุง นี่นะคะก็จะได้สบู่ใบบางที่สามารถนำมาอาบน้ำล้างมือพกพาได้สะดวกและย่อยสลายได้
จากการตอบแบบสอบถามความพึงพอใจ สบู่ใบบางกลิ่นมะนาว มีประสิทธิภาพในการดับกลิ่นแก๊สมากที่สุด สบู่ใบบางกลิ่นกุหลาบ มีกลิ่นหอมติดทนนานหลังการใช้มากที่สุดค่ะ
พี่นึ่งข้าวอยู่เหรอ
ใช่
โห ใช้ฟืนขนาดนี้เราหาวิธีลดเวลาการ
เราจะหาวัสดุอะไรที่สามารถเจาะเป็นรูๆได้เหมือนลังถึง
ลองใช้ไม้ไผ่สิ
ใช่ บ้านเราปลอดภัยเยอะ
ไปกันเลย
ได้กระบอกไม้ไผ่แล้ว ก่อนแล้วเรามาทดลองการนึ่งข้าวกัน
ในการทดลองแบบที่หนึ่งนึ่งแบบใช้อุปกรณ์และแบบที่สองนึ่งโดยไม่ใช้อุปกรณ์ค่ะ
เดี๋ยวเราไปรอชมผลการทดลองกันเลยค่ะ
จากผลการทดลองนึ่งข้าวแบบที่หนึ่งโดยใช้อุปกรณ์ใช้เวลา 19 นาทีค่ะ แบบที่สองนึ่งโดยไม่ใช้อุปกรณ์ใช้เวลา 39 นาทีค่ะ
ใช้เวลาในการนึ่งข้าวแตกต่างกันค่ะ
เป็นไปตามสมมติฐานที่หนึ่งครับ
ไหมในการนึ่งข้าวแบบใช้อุปกรณ์ใช้เวลาในการนึ่งน้อยกว่างั้นเราลองไปหาวิธีที่ทำให้ข้าวสุกเร็วกว่านี้ดีไหม
ดีดี
งั้นลองเจาะรูให้แตกต่างกัน
แบบที่หนึ่งแบบกระจัดกระจาย
แบบที่สองแบบเป็นแถว
โดย24รูเท่ากัน
ไปลองทำกันเลย แบบที่หนึ่ง24 รูแบบกระจัดกระจายแบบที่สอง24 รูเป็นแบบ8แถวแถว ละ3รู
เดี๋ยวเรามารอชมผลการทดลองพร้อมกันเลยค่ะ
การทดสอบพบว่านึ่งแบบที่ 1 กระจัดกระจายใช้เวลาในการนึ่ง 15 นาทีค่ะ แบบที่ 2 นึ่งแบบเป็นแถวใช้เวลา 19 นาทีค่ะ นึ่งแบบที่ 1 ใช้เวลาน้อยกว่าในการนึ่งแบบที่ 2 ค่ะ
พวกเราได้กลิ่นอะไรกันไหม
อ๋อกินเสื้อเราเองน่ะ
ทำไมล่ะ
เพราะเมื่อวานชาวบ้านของเรามีการเผาใบอ้อยจึงทำให้ควันของใบอ้อยเข้ามาในบ้านของเราจึงทำให้เสื้อเหม็นน่ะ
อ๋อ แล้วเราจะแก้ยังไงดีล่ะ ให้ชาวบ้านเริ่มเผาใบอ้อย ใบอ้อยนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะ
อ๋อ เราคิดออกแล้ว โรงเรียนของเราจะมีการปรับแต่งสวนหย่อมใหม่ เราลองเอาใบอ้อยมาประดิษฐ์เป็นอิฐบล็อกไหม
ก็ดีนะ เดี๋ยวเราลองไปศึกษาวิธีการทำอิฐบล็อกกันเถอะ ไป อันนี้คือใบอ้อยที่พวกผมมาตัดในไร่ของคุณตานะครับ
อุปกรณ์แม่พิมพ์หกเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม สีฝุ่น ใบอ้อย 200 กรัม ปูน 300 กรัม โดยเทียบจากสัดส่วนใบอ้อย 40 ปูน 60 น้ำ อ่างผสม เครื่องชั่ง ถุงมือ และเครื่องอัดอิฐบล็อก
เราได้คิดค้นและทดลองสูตรการทำอิฐบล็อกจากใบอ้อยทั้งหมด 4 สูตร และสูตรที่มีส่วนผสมที่ดีที่สุดคือ ใบอ้อย 40 ปูน 60
วิธีทำ 1. นำปูนและใบอ้อยเทลงในอ่างผสม 2. คนให้เข้ากันและเติมน้ำ 3. นำใส่แม่พิมพ์ 4. นำเข้าเครื่องอัดอิฐบล็อก 5. ดันอิฐบล็อกออกจากแม่พิมพ์ นำอิฐบล็อกไปปูเป็นทางเท้า
ในชุมชนเวียงคอของเรา มันมีขนมตาลขาย แต่ขนมตาลเนี่ยมันมีในช่วงกุมภาถึงกรกฎาคม แต่เราอยากรู้ว่าถ้าเราจะกินขนมตาลทั้งปีเนี่ย เราจะทำยังไง
มาทำโครงงานสีผสมอาหารจากลูกตาลสุกกันไหม มากำหนดวัตถุประสงค์กัน 1. ทำสีผสมอาหารจากลูกตาลสุก 2. ทดสอบสีผสมอาหาร 3. นำสีผสมอาหารมาทำขนม
โอเค
วิธีการดำเนินงาน 1. ศึกษาการทำขนมตาล 2. ทำสีผสมอาหาร 3. นำสีผสมอาหารมาทำขนม 4. หาปริมาณและส่วนผสมในการทำขนมตาล
การดำเนินงานขั้นที่หนึ่งพวกเราได้ไปสัมภาษณ์คุณแม่สีชำนาญพูด คุณแม่สีบอกว่าในส่วนผสมการทำขนมตาลมีดังนี้ แป้งข้าวเจ้าและน้ำกะทิ น้ำตาลทราย เนื้อลูกตาลสุก ชั่งส่วนผสมและนำไปเทใส่ในภาชนะนวดให้เข้ากันและนำไปตากแดดเป็นเวลา2 ชั่วโมง เสร็จแล้วนำไปนึ่งเป็นเวลา 30 นาที
วิธีที่ 1นำเนื้อตาลสุกที่จากการยีกวนปริมาณ 480 กรัม อบด้วยเตาอบไมโครเวฟที่กำลังไฟ 600 วัตต์ใช้เวลา 5 นาที พบว่าเนื้อสีไม่แห้ง
วิธีที่ 2 เนื้อลูกตาลสุกที่ผ่านการยีกวนมีปริมาณ 480 กรัม อบด้วยหม้ออบลมร้อนที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสใช้เวลา 25 นาที พบว่าเนื้อสีไม่แห้ง
ทั้งสองวิธีเนื้อสีไม่แห้งเราจึงมีวิธีที่ 3 4 เพื่อทำให้สีแห้ง
วิธีที่สามนำเนื้อลูกตาลสุก 500 กรัม ตัดอบไมโครเวฟที่กำลังไฟ 600 วัตต์เป็นเวลา 10 นาที ได้สีผสมอาหารที่แห้ง 95 กรัม
วิธีที่ 4 นำเนื้อลูกตาลสุก 500 กรัม ตัดอบด้วยหม้ออบลมร้อนที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสใช้เวลา 25 นาที พบว่าจะได้สีที่แห้ง 210 กรัม
การดำเนินงานขั้นที่ 3 คือการนำสีผสมอาหารมาทำขนมและหาวิธีที่เหมาะสม
ในขั้นตอนที่นำแป้งไปตากแดดทิ้งไว้ พบว่าแป้งที่ทำจากลูกตาลสุกขึ้นฟู แต่แป้งที่ทำจากสีผสมอาหารในการทดลองนั้น แป้งไม่ขึ้นฟู จากเน็ตพบว่าในเนื้อลูกตาลมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กด้วยกัน 3 สายพันธุ์ ทางกลุ่มจึงทำการทดลองใหม่ โดยการผสมผงฟูและยีสต์ลงไป การดำเนินงานขั้นที่ 3 ครั้งที่ 2 ว่าขนมตาลทั้ง 4 แบบมีรสชาติสีและกลิ่นเหมือนกับเนื้อลูกตาลสุก
จากเกณฑ์ที่กำหนดสรุปได้ว่าประเภทของสีผสมอาหารที่สามารถเก็บได้นานที่สุดคือแบบผง
ขั้นตอนการดำเนินงานขั้นที่ 4 เพื่อหาส่วนผสมที่เหมาะสมในการทำสีผสมอาหาร สรุปผลการดำเนินงานทั้ง 4 ขั้นตอนสรุปได้ว่า วิธีที่เหมาะสมที่สุดคือการนำเนื้อลูกตาลสุกอบด้วยหม้ออบลมร้อน เพราะ 1. ได้ปริมาณมากกว่าตัดอบไมโครเวฟ คือจากเนื้อลูกตาลสุก 500 กรัม ได้สีผสมอาหาร 210 กรัม 2. เป็นผงสามารถเก็บได้นานกว่ากวนแล้วนำมาอบ
ลูกปลามันหายไปไหนหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย นี่ไงซากลูกปลา
เอ๊ะ หรือว่ามีอะไรมากินลูกปลาหรือเปล่า
งั้นเราลองไปถามครูกันไหมไป ครูครับลูกปลาเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าลูกปลาตายหมดเลยอะครับ
เอ๊ะ พ่อแม่ปลามันกินลูกปลาหรือเปล่าคะ
ลูกปลาเนี่ยมีขนาดตัวเล็กคล้ายลูกน้ำเลย หรือว่าพ่อแม่คิดว่าลูกปลาเป็นลูกน้ำหรือเปล่าคะ
แล้วเราจะทำยังไงดีกันนะครับ
อ๋อ เราคิดออกแล้ว เรามาช่วยกันสร้างสิ่งประดิษฐ์ให้ลูกปลามีชีวิตรอดดีกว่า
ไปกัน 1. ออกแบบแผ่นกั้นให้ลูกปลาหลบภัยลงไปอยู่ในช่องด้านล่าง แผ่นที่ 1 รูปทรงสี่เหลี่ยม แล้วเจาะรูบนแผ่นสี่เหลี่ยม ลองดูสิ ปัญหาที่พบปลาว่ายน้ำเป็นแนวนอน ไม่สามารถลงไปด้านล่างได้ทุกตัว แผ่นที่ 2 เปลี่ยนเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม แล้วเจาะรูระหว่างช่อง 2. ออกแบบท่อระบายน้ำ โดยใช้หลักการแรงดันน้ำ 3. เพิ่มช่องด้านข้างเพื่อแยกปลาที่กัดปลาตัวอื่น ช่องแยกปลาสำหรับปลาที่กัดปลาตัวอื่น เพิ่มโอกาสรอดให้กับปลาได้มากขึ้น ท่อระบายน้ำทำให้ง่ายต่อการเปลี่ยนถ่ายน้ำ แผ่นสามเหลี่ยมทำให้ลูกปลาลงไปหลบภัยในช่องด้านล่างได้ง่ายกว่าแผ่นสี่เหลี่ยม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้เห็นวิธีการ ค้นพบปัญหาของเด็กๆ แล้วก็แนวทางที่เขาจะไปสืบเสาะนะคะ เพื่อให้ได้มาคำตอบของปัญหาหรือนวัตกรรมต่างๆ ที่เขาสร้างขึ้นนะคะ บางครั้งเนี่ยจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เขาอยากสนใจเรียนรู้หรือปัญหาต่างๆเนี่ยเป็นปัญหาเล็กๆเอง แต่จากความสนใจนั้นเนี่ยเขาสามารถพัฒนาเข้าไปแก้ปัญหารวมถึงบางอย่างเนี่ยก็เป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับชุมชนนะคะ รวมไปถึงการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ลดการใช้พลังงานต่างๆ ลงเพื่อให้เรามีพลังงานใช้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะ ที่ผ่านมาเป็นการดำเนินงานในแบบรูปแบบของการปรับกิจกรรมของระดับปฐมวัยมาสู่ระดับประถมศึกษา แต่ในตอนนี้เนี่ยทางโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศเยอรมนีเนี่ยได้ออกแบบกิจกรรมระดับประถมศึกษาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สพฐ.ของเราเนี่ยก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนนะคะใบกิจกรรมต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมกับบริบทของประเทศไทย แล้วก็เป็นใบกิจกรรมเนี่ยที่พร้อมที่จะ นำสู่โรงเรียนแล้วนะคะ ดังนั้นในปีนี้เนี่ยทางโครงการก็จะเริ่มขยายผลเข้าสู่ระดับประถมศึกษาอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้น โดยมีแนวทางเช่นเดิมค่ะ ก็คือ วิทยากรหลักของโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยจะฝึกอบรมให้กับวิทยากรของสพฐ.จากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยทั้ง 12 แห่ง หลังจากนั้นโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยทั้ง 12 แห่งเนี่ยก็จะขยายผลให้กับ LNLT ศึกษานิเทศแล้วก็คุณครูในโครงการต่อไปเพื่อที่จะนำกิจกรรมเนี่ยไปฝึกให้กับเด็กๆนะคะ และท้ายสุดเนี่ยเราก็จะมีวิธีการประเมินผลนะคะของทางโรงเรียนว่าทางโรงเรียนเนี่ยจัดการเรียนรู้ได้คุณภาพหรือยังและก้าวต่อไปก็คือเป็นการประเมินผลเพื่อรับตราพระราชทานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษานะคะ ก็สามารถติดตามกิจกรรมหรือว่าแผนการดำเนินงานต่างๆของโครงการได้ทั้งในเว็บไซต์ของโครงการแล้วก็ Facebook Fanpage ของโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยเครือข่ายสพฐ.ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ